ฮอดแล้วพี่น้องทะเลจ้า น้องทีน่ามาฮอดทะเลแล้วจ้าพี่น้องอยู่อันหาดสนปฏิพัฒน์จ้ะ ทีน่ามาเล่นทะเลครั้งแรกเลยนางดีใจแฮง น้องทีน่า บ่ทันละเปลี่ยนผ้าให้อยู่แม่ก็ใส่ขายาว อู้แดดมันร้อน ใส่เลยเล็กหน่อยจ้ะนะ สิไปเอาของเขาอีกแล้ว ตอนที่หน้าล่มเด้ บ่ย่านเสย นะ บ่ย่านน้ำไหมยากกว่ามาเปียกไปแล้วเอ้า เปียกแล้วมานี่ก่อน นี่เปลี่ยนเสื้อเลยว้ายอ้ายลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน ป๊าป๊าบอกอย่าเพิ่งลง ป๊าป๊าบอกอย่าเพิ่งลงน้ำเปียกหมดแล้ว เฮ้ยอ้วน คันพี่น้องท้อพี่น้องเมื่อยก็ฟังเสียงทะเลเด้อจ้ะทะเลมันบอกว่าสู้ๆนี่ว่าพี่น้อง <laughs> ม่วนบ่ พี่นา
ไปแล้ว
แม่เปียกนู่นนู่นนู่นมานี่มานี่ ทีน่าไปแล้ว ทีน่า ทีน่า ที่หน้าเนี่ยบ่ได้สิไปอย่างเดียวนี่ บ่แสบบ่ขามันนี่ จะล้มนะลูก น้ำมันแรง หนูจะไปไหน อืม นี่นี่นี่ทีน่า ทีน่า ทีน่า ทีน่าหนูจะไปไหนอะ ทีน่าหนูจะไปไหน ทีน่า <laughs> ทีน่า พี่น้องเอ้ยลูกข่อยบริยานไผบริยานอีหยังเลย ลงทะเลครั้งแรกก็บริยาน สุดยอดอีหลี มึนคักลูกข่อย ซื้อรถเดี๋ยวรถไปก่อน ซื้อที่ตักทราย เดี๋ยวรถมานะ มองด้วยดิ ไม่กลัวรถเลย ฮะ ไม่กลัวอะไรเลยเนาะ ไม่กลัวอะไรเลย ดินเต็มเลย เอาอะไร เอานี่เอานี่เอานี่ดีกว่าเอานี่ดี นี่ไงเอาคนละชุดกับ น้อง เอาสองชุด เอาสองชุดเนาะพอเนาะ เอานี่แหละไม่เอารถเป็นผู้หญิงเล่นรถทำไม นี่ค่ะ เอา
ป้ายด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวไปไปด้วยเลย อย่าเพิ่งไปนะลูกรถเยอะ ไป ไป ไปได้มาสองชุดแล้วพอดีกว่าที่ตักทราย ได้ที่ตักทรายมาสองชุดแล้วไม่อุ้มดีกว่าเอ้ยดีๆนะรองเท้าหลุดนะ ทีน่า น้ำ เอิงเอ้ยมันอยากเล่นมันก็ห่วงกิน <laughs> ทีน่าบ่หิวบ่ลูก หึ ทีน่าบ่หิวบ่ ใส่เข้าตาเด้อ กินเลยเต้ยคือบ่ไปกิน กินเด้อ ไปหากินไป พอมีแห้งท้องไปไปกินกับเขาเร็ว
ของผู้ใดนี่
ของน้องเล่นโลดก็มึงเอ้ย
แต่ที่น่าอย่าอย่าหลินเลยที่
อืมแต่ของที่หน้ามันหวงแต่ในของเอิ้งเอ้ยเล่นได้ อืมอ้ายเล่นนำติลูก
นู่นนู่นนู่น
No
โน เอ้าเขาจะบอกว่า
ยังบ่หิวเพิ่นว่า
โน่
กินแต่ลูกไปกินไป
ที่น่างวมลงเลยเด้อ
ไปกินไปกิน
เตะปะ ที่น่า เฮ้ย เฮ็ดเป็นภาษาปะ เออเอามาใส่อีกนะ ของน้อง เฮ็ดภาษา เอ้า เออเดี๋ยวสี
กองมันคือกัน นั่นของหันกับของเฮานั่นป้านั่นก็ของเฮาคือกันเอามาเล่นโลด
อ๋อสีเฮ็ดภาษา เฮ็ดภาษาก่อน
อืมพาน้องเล่น เล่นนำกันก็อ้ายนั่นล่ะลูกให้อ้ายเล่นนำ
แน่
ป๊าด กล้องกล้องกูมันอันนี้หรือว่าจั่งใดหรือว่าคนมันอันนี้วะ
ปั่นปั่นมาปั่นมา เฮ็ดเค้กปะ เค้กเค้ก ใส่เฮ็ดน่ะ มา
เอ้ยเอ้ยมันอันนี้เนาะ มันอยากเล่นแต่มันก็ห่วงกินแต่ที่หน้านี่แล้วโลด